เมื่อกี้เหลือเหลือป้าอย่างงนเมื่อกี้เด็ก
โอ้ อ่าเมื่อสักครู่นะครับสวัสดีครับเมื่อสักครู่ผมขออภัยด้วยนะ
แบบ
ขออภัยด้วยนะครับที่ มันค้างไปเลยนะครับที่ทุกคนรอฟังสรุปอยู่นะครับแล้วก็มันก็ค้างไป ขออภัยจริงๆเมื่อสักครู่นี้ เก้าพัน คนเลยที่เข้ามาดูไลฟ์สดนะ ขอโทษขออภัยด้วยนะครับเมื่อสักครู่สวัสดีครับเข้ามากันแล้วก็ รบกวนเช็คเสียงนิดนึงครับว่าได้ยินเสียงกันชัดเจนไหมฮะ สวัสดีครับได้ยินเสียงชัดเจนกันไหมครับขอขออภัยด้วยนะครับเมื่อไลฟ์เมื่อสักครู่นะครับที่ว่ากำลังพูดพูดอยู่นะครับแล้วมันดับไปหรือมันค้างไปหรือมันเป็นอะไรไป ผมจะบอกว่าแบตผมหมดนะครับขออภัยด้วยนะครับ สวัสดีครับสวัสดี สองพันหกร้อย ท่านด้วยนะครับ ผมจะสรุปให้ฟังทีเดียวเลยเนาะนะฮะเพราะว่าได้ข้อมูลมาเพิ่มเติมด้วยนะครับที่มีเบื้องลึกเบื้องหลังมากกว่านิดๆหน่อยๆไม่ใช่นิดหน่อยสิ น่าจะ หลายคนน่าจะ เพิ่งทราบพร้อมกับผมเนี่ยแหละนะฮะ สวัสดีครับผมจะได้พูดทีเดียวนะครับผม สวัสดีครับเช็คเสียงนิดนึงนะฮะได้ยินเสียงไหมครับ สวัสดี ลูกเพจ หกพัน ท่านด้วยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่านด้วยนะฮะ โอเค เดี๋ยวเท่าเดิมเดี๋ยวเราพูดเลยเท่าเดิมนะครับ ประมาณ แปดพัน ท่าน เก้าพัน ท่านนะครับเดี๋ยวผมจะพูดทีเดียวเลยนะครับ โอเคสวัสดี ลูกเพจทั้ง เก้าพันสามร้อย ท่าน เก้าพันหกร้อย ท่านด้วยนะครับผมจะเริ่มเลยนะครับ ชนวนเหตุ สรุปเรื่องอที่ฆ่ายกครัววันนี้นะครับชนวนเหตุจริงๆแล้วนะครับ มันก็คือ หนี้นอกระบบครับ ลูกเขยก็เลยคลั่งยิงแม่ยายยิงป้ายิงลูกเลี้ยง คาชุดนักเรียนก่อนที่จะปลิดชีพตัวเองหนีความผิดนะครับ จากเมื่อช่วงเย็นนะครับช่วงช่วงเย็นที่ผ่านมานะครับ ตำรวจสน.ทุ่งสองห้องครับรับแจ้งเหตุยิงกันมีผู้รับได้รับบาดเจ็บบริเวณตลาดนิกแน็กนะครับซอยแจ้งวัฒนะหก ที่เกิดเหตุเป็นตลาดแผงขายลอตเตอรี่ครับพบผู้บาดเจ็บทราบชื่อคือนางโสภานะครับอายุห้าสิบเก้าปีนะครับถูกยิงด้วยอาวุธ ไม่ทราบขนาดที่แท้จริงนะครับ ที่ศีรษะอาการสาหัสโดยอาสาสมัครมูลนิธิปอเต็กตึงก็ได้นำส่งโรงพยาบาลแล้วก็ เสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับ ชุดสืบสวนครับเปิดเผยว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยก็คือนายสมชายครับอายุห้าสิบสี่ปี เป็นลูกเขยของ นางโสภาหลังก่อเหตุยิงนางโสภาครับ ก็ขี่รถจักรยานยนต์จากตลาดไปก่อเหตุต่อเนื่องที่คอนโดมิเนียม แห่งหนึ่ง ตึกห้าชั้นเก้านะครับ ซอยแจ้งวัฒนะซอยเดียวกันกับที่ตลาดนิกเน็กนะครับ ซึ่งห่างจากจุดเกิดเหตุเนี่ยประมาณหนึ่งกิโลเมตรโดยใช้อาวุธยิงลูกติดภรรยาในห้องนอนสองคนนะครับก็คือ เด็กชาย เอ นามสมมุติครับอายุเจ็ดขวบนะครับแล้วก็เด็กชาย บี นามสมมุติครับอายุเก้าขวบ นะครับ ซึ่งเด็กชาย เอ เนี่ยเสียชีวิตคาที่นอนในชุดนักเรียนนะครับส่วนเด็กชาย บี อายุเก้าขวบเนี่ยบาดเจ็บสาหัส ยังคงมีชีพจรอยู่ก็เลยนำส่งโรงพยาบาลแต่เด็กชาย บี ก็เสียชีวิตในเวลาต่อมาครับ แล้วก็อีกท่านหนึ่งที่เสียชีวิตในห้องนะครับก็คือนางสาวทวีอายุหกสิบปีเป็นพี่สาวของ แม่ยายที่เสียชีวิตครับ นางทวีครับเสียชีวิตในห้องพักดังกล่าวครับซึ่งทั้งสามรายเนี่ยถูกยิงที่ศีรษะ จากนั้นเนี่ยนายสมชายเนี่ยก็ใช้ปืนยิงศีรษะตัวเองออกมายิงยิงทั้งสามคนเสร็จ ลงมา ไปที่ ไลฟ์แรกเมื่อสักครู่ที่เป็นศาลานะครับแล้วก็ตัดสินใจปลิดชีพตัวเองยิงศีรษะตัวเองที่ศาลาพักรอที่หน้าคอนโดมิเนียมนะครับ ชุดสืบสวนนะครับเปิดเผยอีกว่าเบื้องต้นจากการสืบสวนเนี่ยทราบว่านางสาวผู้ภรรยาของ นายสมชายเนี่ยมีลูกติดกันสองมีลูกติดมาสองคนครับก็คือเด็กชาย เอ และเด็กชาย บี นี่แหละ นะครับโดยนายสมชายเนี่ยอยู่กินกับนางสาวผู้มาประมาณสองปีแล้ว แต่นางสาวผู้เนี่ยก็ไปกู้เงินนอกระบบครับทำให้เจ้าหนี้ทวงถามบ่อยครั้งกับนายสมชายโดยก่อนหน้านี้ครับนายสมชายเนี่ยได้ไปขอความช่วยเหลือกับนางโสภาก็คือแม่ยายตัวเองนะครับ ให้ มาช่วย ปลดหนี้ลูกสาวแต่ นางโสภาครับไม่ไม่ช่วยนะครับ มันก็เลยเป็นชนวนก่อเหตุให้เกิดเรื่องสลดดังกล่าวนะครับ แล้วก็ทาง รองนสอง เมื่อสักครู่แกก็ให้สัมภาษณ์นะครับ กับสื่อมวลชนนะครับว่าอีกชนวนหนึ่งก็อาจจะเป็นเกี่ยวกับ ชู้สาวเนาะเกี่ยวกับการหึงหวงนะครับเพราะว่า นางสาวผู้เนี่ยก็ได้ เลิกลาเหมือนเหมือนหนีไปหรือเปล่าไม่ทราบ ออกไปจากชีวิตของ
ว่าไงว่าไง
นายสมชายเนี่ยประมาณหนึ่งเดือน นะครับ แล้วก็ จากการสอบถามคนในคอนโดมิเนียมนะครับทางตำรวจบอกว่ามีการ เขาเรียกว่ามีการขู่ฆ่าครอบครัวด้วยนะครับซึ่งเรื่องนี้จะเป็นจริงอย่างไร ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปแต่ถ้าว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นมาแล้วครับสรุปห้ารายที่เสียชีวิตก็คือ นายสมชายนะครับนางโสภานะครับ แล้วก็ ลงมาแล้วอย่างนี้ ครับผมแล้วก็ คุณป้านะครับเป็นพี่สาวของแม่ยายเขาแล้วก็ลูกติดอีกสองคนนะครับ ทั้งหมดเสียชีวิตห้ารายครับ แล้วก็รวมถึง ในที่เกิดเหตุเนาะมีทางอดีตภรรยาของนายสมชายเนี่ยก็ได้เดินทางมานะครับเราทีมข่าวเราก็ได้คุย
ลูกสาว
ลูกสาวเขาด้วยแล้วก็ภรรยาเก่าด้วย เราก็ได้คุย นะครับเขาบอกว่านายสมชายเนี่ยเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นผู้ชายที่ดี
อืม
เลี้ยงครอบครัวมาตลอด
ขยัน
ขยันเลี้ยงครอบครัวมาตลอดแต่ติดอยู่เรื่องเดียวที่เลิกกัน เพราะว่านายสมชายเจ้าชู้นะครับต่างจากจากคำพูดนะครับ แล้วก็ได้เลิกลากันเมื่อตอนปีหกสิบ
อืม
นะครับปีหกสิบนี้ นะครับ ตอนนี้ก็หกปีแล้วส่วน ลูกภรรยาเก่าเนี่ยก็มีอยู่กันสองคนนะครับเป็นผู้หญิงทั้งสองคนนะครับ แล้วก็เมื่อสักครู่นี้ทาง พี่พี่พี่กู้ภัยมูลที่ปอเต็กตึงก็ได้นำร่างของน้องน้องเอนะฮะที่เสียชีวิต บนที่นอนเนี่ย นะคาชุดนักเรียนเนี่ยลงมา อ่า เอาไว้ในรถตู้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็กำลังจะ
ฝาก
พี่ครับกำลังจะเอาร่างป้าเป็นผู้หญิง
เด็กเด็กลงว่ะ
เด็กเด็กลงแล้วใช่ไหมฮะ
เด็กลง อ่าเด็กกำลังลงมา
เมื่อกี้เมื่อกี้ใครเมื่อกี้อะไรลงมามีเมื่อกี้ลงมา
เอาเด็ก เอาเด็กลงมาก่อนยังไม่เอามายังไม่เดี๋ยวต้องผ่านตรงนี้
อ๋อแล้วเมื่อกี้อะไรผ่านมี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 หนึ่ง
ที่มีศพมัน
มีหนึ่งมีหนึ่งลายไปแล้ว
ลงมาแล้ว เอาเหรอเหลือป้าเนี่ย
ใช่ แล้วก็นี่น่าจะเป็นป้าแล้วนะฮะ ครับผม
ต้นลงมาแล้วลายอ่ะ โอเค
เหลือผู้หญิงนี่
เด็กเด็กอยู่ในรถแล้ว
เหลือผู้หญิงหนึ่งลายใช่ไหมอ๋อ
โอเคโอเค
นะครับเหตุนี้ก็เป็นเหตุสลดนะครับผมก็สรุปให้ฟัง ทั้งหมดประมาณนี้ครับ นะฮะ ส่วน การสืบสวนของทางตำรวจเนี่ยทางตำรวจก็จะเชิญตัวของนางสาวผู้นะครับ ก็เบื้องต้นก็รู้แล้วว่าตัวนางสาวผู้อยู่ที่ไหนนะครับก็จะเชิญมาสอบปากคำนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าเรื่องจริงแท้แน่นอนแล้วมันคืออะไรกันแน่นะครับ แต่ เราก็ขอแสดงความเสียใจกับ ครอบครัวผู้เสียชีวิตอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ไม่มีใครอยากที่จะให้เกิดขึ้นนะครับอีกทั้งเรื่องนี้ ก็มีคนเสียชีวิตก็คือเด็กนะ เด็กสองรายนะครับอายุยังน้อยอยู่เลยนะฮะ ยังต้องเติบโตแล้วก็เรียนรู้ ในโลกใบใหญ่อีกนานนะครับแต่เขากลับมาเสียชีวิตเพราะด้วย ความโมโหความไม่มีสติความโกรธนะครับ ก็ ไม่อยากให้เกิดขึ้นจริงครับ เรื่องแบบนี้นะฮะ โอ้สวัสดี ลูกเพจทุกท่านด้วยนะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย คน สวัสดีครับสวัสดีด้วยนะครับ อันนี้ผมน่าจะสรุปละเอียดมากที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วนะฮะ ครับผม แสดงความเสียใจด้วยเพิ่งเข้ามาช่วยสรุปข่าวให้ฟังอีกครั้งโอ โอเคครับอีกครั้งหนึ่งเนาะพอแล้วเนาะอีกครั้งหนึ่งนะครับผม โอเค รบกวนถือนะฮะน้องตุ้มตามโอเค ดีๆถือดีๆเออ ครับ สรุปเหตุชนวน เหตุของเรื่องนี้นะครับที่มีผู้เสียชีวิตห้ารายเนี่ยชนวนเหตุก็คือ หนี้นอกระบบนะครับลูกเขยคลั่งยิงแม่ยายนะครับแล้วก็ป้าแล้วก็ลูกเลี้ยงคาชุดนักเรียนก่อนที่จะปลิดชีพตัวเอง เสียชีวิตนะครับ เรื่องนี้ครับจากกรณีที่ตำรวจสน.ทุ่งสองห้องครับรับแจ้งเหตุมีการ ยิงกันมีผู้บาดเจ็บบริเวณตลาดนิกแน็กนะครับซอยแจ้งวัฒนะหก ที่เกิดเหตุเป็นตลาดขายแผงลอตเตอรี่ครับพบผู้บาดเจ็บทราบชื่อคือนางโสภาอายุห้าสิบเก้าปี ถูกยิงด้วยอาวุธไม่ทราบขนาดครับ บริเวณศีรษะอาการสาหัสโดยอาสาสมัครมูลนิธิปอยตึงเนี่ยก็นำส่งโรงพยาบาลแต่นาง แต่นางโสภาก็เสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับตอนนี้ข้างหน้าผมนี่ผมไม่สามารถให้ดูได้เนาะ ตอนนี้กำลังเอาร่างของผู้เสียชีวิต ที่อยู่ข้างบนนะเอาลงมานะครับ ชุดสืบสวนครับเผยว่าผู้ก่อเหตุคือนายสมชายครับอายุห้าสิบสี่ปีนะครับซึ่งเป็นลูกเขยนะครับหลังก่อเหตุเนี่ยหลังก่อเหตุยิงแม่ยายแล้วเนี่ยก็ได้ขับรถจักรยานยนต์จากตลาดเนี่ยไปก่อเหตุต่อที่คอนโดมิเนียมแห่งหนึ่ง ในซอย แจ้งวัฒนะหกเนี่ยห่างจาก ที่เกิดเหตุแรกเนี่ยประมาณหนึ่งกิโลครับ แล้วก็ ใช้อาวุธ เดินเดินเดินเท้าเนาะเอ้ยไม่ขึ้นลิฟต์ใช้อาวุธขึ้นไปยิง ขึ้นไปยิงเด็กชาย เอ ครับ ซึ่งเป็น ลูกติดของภรรยา เด็กชาย เอ อายุเจ็ดขวบ เสียชีวิตคาที่นอนใน คราบชุดนักเรียนนะครับแล้วก็ ยิงเด็กชาย บี ครับอายุเก้าขวบบาดเจ็บสาหัสแล้วก็นำเจ้าหน้าที่ก็ได้นำส่งโรงพยาบาลแต่ก็เด็กชาย บี ก็ทนพิษบาดแผลไม่ไหวครับเสียชีวิตในเวลาต่อมา แล้วก็ทำการยิง นางสาวทวีครับซึ่งเป็นพี่สาวของ แม่ยายก็คือนางโสภา ในห้องน้ำยิงบริเวณศีรษะเสียชีวิตทันทีครับ ก็คือสรุปตอนนี้เสียชีวิตแล้วสี่รายหลังจากนั้นครับ นายสมชายครับก็ลงมาจากคอนโด แล้วก็ปลิดชีพตัวเองบริเวณศาลาข้างหน้า
ไปสัมกู้ภัย
บริเวณศาลาข้างหน้า เพื่อหนีความผิดครับ ชุดสืบสวนนะครับเบื้องต้นได้เปิดเผยว่าจากการสืบสวนสอบสวนทราบว่านางสาวผู้เนี่ยภรรยาของนายสมชายเนี่ยมีลูกติดมาสองคนก็คือเด็กชาย เอ เด็กชาย บี โดยนายสมชายอยู่กินกับนางสาวผู้มาประมาณสองปีครับแต่นางสาวผู้เนี่ยไปกู้เงินนอกระบบทำให้เจ้าหนี้เนี่ยทวงถามกับนายสมชายบ่อยๆนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยนายสมชายก็ได้ไปขอความร่วมมือกับนางโสภาก็คือแม่ยาย นะครับหลายครั้งแต่ว่าก็มีปากเสียงกันตลอดทำให้นายสมชายเนี่ยเก็บกดจนกระทั่งวันนี้เนี่ย ตัดสินใจก่อเหตุ ขึ้นมานะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ย เป็นการสืบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ส่วนการสอบถาม ที่ทางรองนสองออกมาให้สัมภาษณ์เนี่ย มีเรื่องเกี่ยวกับชู้อ่าเป็นการหึงหวงด้วยเพราะว่านางสาวผู้เนี่ยตีตัวออกห่างนายสมชายไปประมาณหนึ่งเดือนนะครับ ประมาณหนึ่งเดือนแล้วก็เคยขู่เคยขู่ด้วยว่าจะฆ่ายกครอบครัวด้วยนะครับ สุดท้ายแล้วสาเหตุเนี่ยมันเป็นสาเหตุอะไรกันแน่เนี่ยก็เป็น เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ต้องสอบหาความจริงซึ่งตอนนี้เนี่ยทางตำรวจเนี่ยได้ รู้แล้วนะครับว่านางสาวผู้เนี่ย ออยู่ที่ไหนอะไรยังไงเดี๋ยวก็จะ นำแล้วก็จะไปเชิญตัวเพื่อมาสอบปากคำอีกครั้งหนึ่งนะครับหาสาเหตุที่แท้จริงนะฮะ เรื่องทั้งหมดนี้ก็คือ คดีฆ่ายกครัวนะครับ แม่ยาย พี่สาวแม่ยายนะครับเด็กชายหนึ่งคนเอ้ยเด็กชายสองคนขออภัยแล้วก็ ปิดชีพตัวเองนะครับ ซึ่งห้องที่ปิดชีพตัวเองอยู่ มุมขวานู้นนะฮะ ขวาสุดนู้นนะฮะเป็นห้องสลัวสลัวเขียวๆส้มๆนั่นนะครับ เหตุการณ์นี้ ไม่ควรที่จะเกิดขึ้นครับเพราะว่า อ่ามันเป็นเพียงแค่อารมณ์ชั่ววูบอารมณ์หน้ามืดอารมณ์น้อยใจอารมณ์โมโหอารมณ์หลายๆอย่างอารมณ์หลายๆอย่างต่างๆนานา มันทำให้ ผู้ชายคนหนึ่งต้องสังหารเด็กต้องสังหารผู้หญิงนะครับ แล้วก็อีจันเราก็ขอ อีกครั้งนะครับขอแสดงความเสียใจกับผู้เสียชีวิตด้วยนะครับทั้งหมดห้าศพครับ ทั้งหมดห้าศพนะครับ โอเคครับ ทั้งหมดนี้ก็คือสรุปชนวนเหตุนะครับสามารถแชร์แล้วก็สามารถเข้าไปอ่าน ตัวข่าวได้ที่หน้าเว็บไซต์ อีจันได้นะครับก็ตอนนี้กำลังขึ้นเลยแล้วก็อีกอย่างหน้าเพจกำลังขึ้นขึ้นขึ้นเลยนะครับเข้าไปอ่านกันได้นะครับสาเหตุต่างๆนานาอ่านเป็นตัวอักษรอย่างนี้นะฮะ แล้วก็หรืออยากจะฟังทางนี้เราก็สรุปให้ท่านฟังแล้วแล้วสามารถกลับไปฟังใหม่ได้ด้วยนะครับสามารถดูซ้ำได้นะครับผม เราจะไม่ลบนะโอเค ใช่ครับใช่ครับ สรุปทั้งหมดตายห้านะครับก็คือตัวผู้ก่อเหตุนะครับแล้วก็แม่ยายนะครับแล้วก็พี่สาวแม่ยายแล้วก็เด็กผู้ชายอีกสองคนครับทั้งหมดห้าคนนะครับ ทั้งหมดห้าคนนะครับ ใช่ครับ แม่เด็กยังไม่ทราบอายุนะครับ ไม่ทราบอายุนะฮะ ใช่ครับแม่เด็กไม่ได้โดนยิงตายครับเป็นเป็นพี่สาวของแม่ยายนะครับ ขอแสดงความเสียใจอีกครั้งครับตอนนี้แอดมินขอตัวก่อนนะครับเพราะตอนนี้ศพก็เคลื่อนกันไปหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามจริงๆนะครับ ขึ้นเยอะทุกไลฟ์เลยขอบพระคุณจริงๆนะครับที่เข้ามาติดตามเพจอีจันนะครับ ต่อไปนี้จะมีหลังจากนี้จะมีอะไรก็คงจะมีการเมืองเรื่องเยอะแยะมากมายนะครับ โอเคสามารถติดตามชมได้ที่เพจอีจันนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามสวัสดีครับผม